สวัสดีครับ ก็มาถึง EP ที่ 13 นะครับ ในการสอนปรับแต่ง adminlte เวอร์ชัน3 นะครับผมนี่คือรายการคลิปย้อนหลังนะครับ เดี๋ยวผมแปะนะครับลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมใน EP ที่ 13 ครับ ผมจะพาย้ายโฟลเดอร์2โฟลเดอร์ครับไปไว้ในโฟลเดอร์ assets นะครับก็คือโฟลเดอร์ที่ใช้ในการเก็บพวกซอสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น CSS JS แล้วก็ไฟล์รูปภาพแล้วก็ไฟล์มีเดียต่างๆนะครับ จะให้ไปกองอยู่ในโฟลเดอร์ assets นะครับเพื่อเป็นการจัดโครงสร้างของโฟลเดอร์ครับจัดโครงสร้างของตัวโปรเจกต์เนี้ยให้ดูเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับผมหน้านะครับที่เราทำไว้ 3 หน้าก็จะมีหน้า index.html ก็คือหน้าที่เป็นหน้า dashboard หน้านี้ หน้าต่อไปก็คือตัว editor ก็คือหน้าฟอร์มครับนี่ครับ แล้วก็หน้าต่อไปครับตัวที่เป็นแสดงข้อมูลในรูปแบบของตารางหรือว่า data table นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับตัวอย่างของระบบที่มีการใช้ตัว adminlte เวอร์ชัน3 แบบสั้นๆก่อนนะครับผม ระบบนี้คือระบบยืมคืนนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับนี่ครับ ถ้าเราล็อกอินเข้าไปก็จะเจอหน้า dashboard นะครับก็คือตัวนี้ใช้ adminlte เวอร์ชัน3 เช่นเดียวกันนะครับผมนี่ครับ มีทั้งหน้าตารางมีทั้งหน้าฟอร์มนะครับผม แล้วก็มีหน้า dashboard นะครับผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยครับเผื่อสนใจอยากจะเข้ามาลองเล่นนะครับผมเรามาต่อกันที่ EP 13 ของเรา ก็คือการย้าย2โฟลเดอร์ครับ ย้าย2โฟลเดอร์ได้แก่โฟลเดอร์ dist แล้วก็โฟลเดอร์ plugin นะครับเอาไปไว้ในโฟลเดอร์ assets นะครับ เราก็ใช้วิธีการคลิกขวาง่ายๆนะครับ แล้วก็ new folder ขึ้นมา new folder ขึ้นมา แล้วตั้งชื่อว่า assets นี่ครับโฟลเดอร์ assets โฟลเดอร์นี้นะครับผม จากนั้นเราก็กด Ctrl ค้างไว้ครับ ใครใช้ Windows นะ แล้วก็คลิก2โฟลเดอร์นี้ แล้วก็ลากไปปล่อยในโฟลเดอร์ assets ก็จะเข้าไปแล้วนะครับ ใครใช้Mac OS นะครับ ก็ใช้กด Command ค้างไว้นะครับผมพอเราย้ายนะครับ2โฟลเดอร์ไปไว้ในโฟลเดอร์ assets แล้วมีโฟลเดอร์ dist แล้วก็ plugin นะครับ หน้าการทำงานของเราก็จะเริ่มเพี้ยนแล้วนะครับ ดูนะครับ refresh ดูนะครับ นี่ครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับที่มันเป็นแบบนี้ที่มันเพี้ยนแบบนี้เป็นเพราะว่าเรามีการย้ายโฟลเดอร์นะครับ2โฟลเดอร์ก็คือโฟลเดอร์ plugin แล้วก็โฟลเดอร์ dist ที่มีการรวม CSS แล้วก็ JS ของตัวเทมเพลตตัวนี้นะครับ ไปไว้ในนั้น เพราะฉะนั้น path มันเลยผิดพอ path ผิดก็จะเรียกใช้งานไม่ถูกต้องก็ทำให้เพี้ยนแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นครับในคลิปนี้ผมก็จะพาเปลี่ยนด้วยนะครับ สร้างโฟลเดอร์แล้วก็ move folder ไปแล้วนะ ต่อไปก็จะพาเปลี่ยนโค้ดด้วยนะครับเรามาเริ่มต้นที่ index.html กันครับindex.html ครับ แล้วก็เลื่อนนะครับไปบนสุดเลยนะครับ สังเกตนะครับ พวกที่มีการเรียกใช้ CSS ต่างๆนะครับ ยังถูกเรียกใช้บนโฟลเดอร์ plugin โฟลเดอร์ dist นะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้วิธีการมานั่งแก้ทีละบรรทัดนะ นะครับมันไม่เสร็จแน่นอนหรือว่าเสร็จช้าแน่นอนเราก็จะใช้วิธีการค้นหาแล้วก็แทนที่นะครับผม วิธีค้นหาแล้วก็แทนที่ครับคุณไฮไลท์ หรือว่าคลุมดำนะครับคำว่า plugin เข้าไว้ นะคำนี้นะเอา plugin ก่อน แล้วก็ Ctrl C ไว้ครับแล้วก็กด Ctrl H ขึ้นมาครับCtrl H ฮ่องกงครับ มันจะขึ้น หน้าต่างเล็กๆตรงนี้ครับให้ค้นหาแล้วก็แทนที่นะครับเราเจอคำว่า plugin นะครับเราค้นหาว่า plugin แต่เราจะแทนที่ด้วยคำว่า assets แล้วก็ slash คำว่า plugin นะครับ นี่ครับค้นหาคำว่า plugin แต่มีคำว่า assets นำหน้าแล้วก็ slash ต่อด้วยคำว่า plugin นะครับผมจากนั้น เราก็มา replace all ตรงนี้ครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ1ไฟล์ แล้วก็1โฟลเดอร์ก็คือโฟลเดอร์ plugin ต่อไปเป็นโฟลเดอร์ dist เห็นไหมครับโฟลเดอร์ dist เราก็ย้ายไปอยู่ในโฟลเดอร์ assets ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในโฟลเดอร์ dist เราก็ทำเช่นเดียวกันครับ ใช้วิธีการ ดับเบิลคลิกก็ได้นะครับแล้วก็ Ctrl S นะครับแต่ถ้าเป็นบน Mac ต้องใช้ Command C เนาะแล้วก็ไปใช้ Command Alternate แล้วก็ F Funky นะครับถ้าเป็นเครื่อง Mac นะมันไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เราก็เปลี่ยน ค้นหาคำว่า dist แล้วก็แทนที่ด้วยคำว่า folder assets slash ด้วย folder dist นะครับผม replace all เช่นเดิมครับตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ ฝั่ง CSS เรียบร้อยแล้วครับเราลองเลื่อนไปดูด้านล่างดูครับ ด้านล่างครับพวกที่เป็น JS ต่างๆนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับเข้าไปใช้งานในโฟลเดอร์ assets แล้วอันนี้ก็ด้วยอันนี้ก็ด้วยนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราเซฟนะครับไฟล์ index.html เข้าไป แล้วก็ไป refresh นะครับ index.html อีกทีนึงครับ refresh นะครับ นี่ครับกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับสวยงามเหมือนเดิมแล้วไม่เพี้ยนแล้วนะครับต่อไปไฟล์ editor.html ก็ทำเช่นเดียวกัน นะครับดับเบิลคลิกเปิดไฟล์ editor.html ขึ้นมา แล้วก็เลื่อนไปด้านบนสุดครับนะครับใช้วิธี Ctrl S เช่นเดียวกัน นะครับเห็นไหมมันจะค้างของเดิมอยู่ เราก็ replace all ได้เลย ค้นหานะครับ โฟลเดอร์ dist เสร็จแล้วต่อไปก็เป็นโฟลเดอร์ plugin ครับ นี่ครับแล้วก็แทนที่ด้วยโฟลเดอร์ plugin นะครับทำช้าๆไม่ต้องรีบนะครับขอให้มีแค่ชื่อโฟลเดอร์ assets อยู่นำหน้าก็คือได้แล้วนะครับนี่นะ แล้วก็ replace นะครับผมเช็คนะครับ ฝั่ง CSS ทำงานได้ปกติยังไม่ทำงานได้นะเอาใหม่เอาใหม่ เราไปเช็คด้านล่างก่อน นะครับดูนะเรียกใช้ assets แล้ว save ครับ save จากนั้นไป refresh นะ editor ครับ นี่ครับกลับมาแล้วนะครับ กลับมาแล้วนะ เราจะไม่มานั่งแก้ทีละบรรทัดนะ อ่ะไฟล์สุดท้ายครับก็คือ data.html นะครับ เปิดขึ้นมาครับ ทำวิธีเดียวกันครับ เลื่อนไปบนสุดก่อนนะครับ กด Ctrl H ฮ่องกงค้นหาแล้วก็แทนที่ อ่ะมันมีของเดิมค้างอยู่ก็คือคำว่า plugin นะครับ เพิ่มคำว่า access นำหน้าไป slash ด้วยคำว่า plugin นะครับ ช้าๆ ค่อยๆ ดู ค่อยๆทำนะ ไม่ต้องรีบเหมือนผม เสร็จแล้วหนึ่งอัน ต่อไป อีกโฟลเดอร์หนึ่งครับ โฟลเดอร์ dist folder dist ค้นหาคำว่า folder dist แล้วก็แทนด้วยคำว่า access slash dist นี่ครับ นะครับผม เป็นแบบนี้นะ ค่อยๆทำนะ ไม่ต้องรีบ เพราะว่าถ้าคุณรีบนะครับ คุณจะ ค้นหาคำว่า dist แต่คุณจะแทนที่เป็นคำว่า access slash plugin อะไรแบบนี้นะก็จะทำให้เกิดปัญหาเช่นเดียวกันนะครับ ก็ค่อยๆทำครับ Replace all นะครับ แล้วก็ save ครับ ดูด้านบนนะครับ เช็คแล้ว แล้วก็ดูด้านล่างอีกทีนึงครับ นะครับ ทุกอย่าง ถูกเรียกใช้บน ผ่าน folder access เรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับ ลองไล่ดูนะครับ ไม่ต้องทำเร็วเหมือนผมก็ได้นะครับ save แล้วก็ไป refresh หน้า data.html ครับ นะครับ เห็นไหมครับ กลับมาเหมือนเดิมตามปกติแล้วนะครับนี่หน้า index นะครับ อันนี้หน้า editor อันนี้หน้า data นะครับ เห็นไหมครับ กลับมาทำงานได้สวยงามเช่นเดิมแล้วนะครับ โดยที่ โฟลเดอร์ dist แล้วก็โฟลเดอร์ plugin นะครับ จะถูกเก็บไว้ในโฟลเดอร์ assets นะครับ เพื่อให้ เวลาเราใช้ทำโปรเจกต์เนี่ยก็จะมีโฟลเดอร์เดียวนะครับที่เก็บ CSS แล้วก็ JS แล้วก็พวกรูปภาพต่างๆนะครับ ไม่เป็นโฟลเดอร์กระจัดกระจายนะครับ ก็จะทำให้การเก็บโค้ดเก็บไฟล์ต่างๆของเราเนี่ยดูเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่ะโอเคก็เรียบร้อยครับสำหรับ EP 13 นะครับ ใน EP ต่อไปนะครับจะพาทำส่วนไหนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ